และนี่คือ สี่ วิธีที่ทำให้คุณเอาตัวรอดจากมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับผม วิธีที่หนึ่งเลย เมื่อมีคนติดต่อมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพ ส่วนข้อที่สองให้ติดต่อไปยังหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ เพื่อเช็คว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางต้นสังกัดที่เขาแอบอ้างมาหรือเปล่านะครับผมหรือให้ติดต่อหน่วยงาน จี ซี ซี หนึ่ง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  นะครับผม ส่วนข้อที่สามเลยนะครับ ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นอีเมลบัตรประชาชน โอ ที พี หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เกี่ยวกับตัวเราทั้งหมดนะครับ ห้ามให้เขาเด็ดขาดนะครับ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยสำคัญเลยนะครับก็คือห้ามโอนเงินให้เขาไม่ว่ากรณีใดๆนะครับผม และนี่ก็คือ สี่ วิธีง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้คุณเอาตัวรอดจากมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
เดี๋ยวพี่ถ้าผมโดนไปแล้วล่ะ
ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เมื่อคุณรู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วนะครับ ให้ติดต่อไปยังสายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
โอ้เข้าใจแล้ว
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม